โอ้นั่นไงมัน นั่นไงมันใช่เลยโอ้ใช่เลย นี่ไงคือโปเกมอน เอามอนสเตอร์บอลออกมา เราจะจับมัน โอ้มันวิเศษมาก <laughs> ฉันชอบมาก
Sorry ass DJ.
โอ้ให้ตายสินายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันไม่ชอบขี้หน้าของนาย นายไปซะไอ้ปลางี่เง่า อยู่ที่นี่ฉันต้องการอยู่คนเดียว นายไม่สมควรจะมาที่นี่นะไอ้ปลางี่เง่า <laughs> ไอ้ตายสิโอ้ มันแย่มากๆเลย ฉันไม่ชอบหน้านาย ฉันจะกัดนายถ้านายข้ามมาเขตของฉันมา เฮ้ยฉันก็ไม่ชอบนายเหมือนกัน นายคิดว่านายเป็นใครฮะนายวิเศษมากเหรอ ฉันนี่เป็นปลาที่สวยที่สุด ฉันต้องได้อยู่แถวนี้นายนั่นแหละควรไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ฉันจะโมโหนะถ้าฉันโมโหแล้วนะฉันจะปล่อยพลังใส่นาย นายจะต้องตาย ดูสิ น้ำมันฉันก็เยอะกว่านายด้วย นายคิดว่านายเก๋าคนเดียวเหรอ นายไปซะเถอะอย่าให้ฉันเจอหน้านายอีก แขนของฉันมันชาไปหมดแล้วตั้งแต่ฉันเจอหน้านายเนี่ย ฉันจะทนไม่ไหวกับนายแล้วนะ นายออกไปซักกระโดดออกจากโหลไปเลย ฉันไม่ต้องการเห็นหน้านายอีกต่อไป นายไปซะ
You can get some.
เฮ้ย ให้ตายสิ